ร่วมสนับสนุนรายการโดย Pepper Lunch เสิร์ฟร้อนอร่อยสไตล์คุณ ตอนนี้เราทั้งสองคนนะฮะก็อยู่ในบริเวณห้องอาหาร The Imperial China ฮะซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้น สี่ ของโรงแรม Imperial Queen's Park นะฮะซอยสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะฮะซึ่งแน่ว่าเป็นร้านอาหารจีนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะฮะโอ้โหจุคนได้เกือบ
ใช่ค่ะ
สองร้อย กว่าที่นั่งเลยนะฮะโอ้โหแล้วก็วันนี้ฮะผมได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งมาก ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากน้องแพรนะฮะเดี๋ยวให้น้องแพรแนะนำตัวหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแพรรัตน์เก้าค่ะก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สามค่ะ
นี่นะฮะว่าที่คุณครูคนใหม่นะฮะอีกสองปีเท่านั้นคุณจะได้เห็นคุณครูที่หน้าตาน่ารักที่สุดในโลกเลยนะฮะเดี๋ยว
อื
เดี๋ยววันนี้เราจะ
ม
มาดูว่าอาหารน่ารับประทานขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ทันทานโอ้โหโอ้โหบางทีพี่ก็เร็วๆไปนิดนึง
เอาไหม
เลยใจเย็นๆแหม มานี่มานี่มานี่ โอเคมาแล้วครับอาหารโอ้โห ถ้าไม่หยุดนี้มันคืงจะไปกันอีกสักรอบนะฮะ
อ ม
โอเคครับอันนี้ก็นะฮะเป็นอาหารที่ทางห้องอาหาร The Imperial China นะฮะได้จัดสรรมาให้เรานะฮะวันนี้มีเมนูทั้งที่เป็นอาราคาร์ทนะฮะแล้วก็บุฟเฟ่ต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันแต่ละเมนูดีกว่าว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากจานทางด้านขวานี้ก่อนเลยนะตัวนี้จะเป็นสลัดก้ามปูนะฮะของทางโรงแรมนะดูน่ารับประทานมากนะฮะแล้วก็ปลาหิมะ
อื ม
ทอดเต้าโฉ
เขาต้องราดปะคะ
ใช่ใช่ตัวตัวนี้จะเป็นซอสเต้าโฉซึ่ง เป็นที่นี่คิดว่าน่าจะเป็นที่เดียวนะฮะที่มีซอสเต้าโฉเพราะเพราะว่าเนื่องจากว่าจะเป็นซอสสูตรพิเศษนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของก๋วยเตี๋ยวหลอดผัดซอส
อืม
เอ็ก โอ นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของก๋วยเตี๋ยวหลอดเช่นเดียวกันอันนี้เขาว่าอร่อยเลยทีเดียวเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทับทิมมังกรนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีส่วนในของหอยเชลล์ยักษ์นะครับผัดซอสเต้าซี่นะดูลักษณะของหอยเชลล์นี้ค่อนข้างจะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงๆ
น่ากินมาก
โอเคมาถึงในส่วนของ บุฟเฟ่นะฮะก็จะมีในส่วนของนี่ขนมจีบกุ้งครับปลาห่อกุ้งครับ
ปลาห่อกุ้ง
อันนี้ก็คือกันเชียงปูนะฮะผัดซอสผงกะหรี่นะครับนี่ฮะเก๋าหยกอันนี้ครับปลาห่อสาหร่าย
แล้วก็สามสีค่ะ
นะครับ นี่
<laughs> ชิงเปา
จำได้เป็นจานจาน อันไหนที่สีเยอะๆจำได้โอเคแล้วก็จะมีอันสุดท้ายนะกุ้งนึ่งกระเทียมนะฮะโอ้โห
เพราะมันเยอะมาก อืม
น่ารับประทานจริงๆนะฮะถ้าท่านใดที่แบบอยากจะมารับประทานอาหารที่ห้องอาหารอ่า The Imperial China นะฮะมีในส่วนของทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ทั้งอาราคานะก็มาแวะมาเยี่ยมมาทานกันได้นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่ม
ที่ไหนคะ
ที่โรงแรม Imperial Queen Spa ครับเกือบไป
ชั้น
ชั้นสี่
อืม
อืม เนี่ยมาลองภูมิกันอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มรับประทานกันก่อนเลยดีกว่านะ
อืม
สำหรับอาหารวันนี้ฮะที่เรามารับประทานนะฮะบอกได้เลยว่า สุดยอดจริงๆนะครับไม่เชื่อถามอ๋อยังตุ้ยอยู่เลย
ไม่ไม่ไม่ต้องถามนะดูจากสีหน้านะคะ
อืม
อร่อยจริง
สิ่งสิ่งที่ชอบเป็นอ่าชอบเป็นพิเศษนะสำหรับผมนะวันนี้ผมรู้สึกประทับใจเอ่อตัวนี้ สลัดก้ามปูทอดนะครับอร่อยมากนะฮะกินแบบ กินแบบฟินอะแบบ เหมือนกินแมกนัม <laughs> อร่อยมากครับอร่อยมากสำหรับสลัดก้ามปูทอดแล้วชอบจานไหนเป็นพิเศษ
ชอบจานนี้ค่ะ
อืม
เป็นปลาหิมะแล้วก็ราด
ชอบ
เจ้าชู
ใช่เต้าโช
คือน้ำมันจะเข้มข้นนะคะแล้วก็แบบมีหวานเค็มแล้วก็
อืม อืม
กระเทียมนี่คือเขาจะผัดแบบกรอบ
อื
อร่อยแล้วคือเขาจะแยกน้ำมาให้ด้วย
ม นี่ เป็นไงบ้างอาหารมื้อนี้
อืมอิ่มมากเลยค่ะพี่
นี่นี่อย่าเพิ่งอิ่มนะความอร่อยเราไม่หมดแค่นี้นะฮะมีอีกร้านหนึ่งที่อยากจะพาไปรับประทานที่โรงแรม Imperial Queen Star แห่งนี้
อืม
นั่นคือร้านคาโชรีสอร์ทนะฮะซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้นสามสิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกัน
โหไม่ไหวมั้งคะ
โอเคครับเดี๋ยว
จุกพอดี
เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไปนะว่านะร้านอาหารคาโชจะน่ารับประทานขนาดไหนและบรรยากาศดีขนาดไหนเขาว่าว่าเห็นวิวกรุงเทพแบบพาโนรามาเลยทีเดียวครับ
โอ้
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ปะค่ะ
อะไรครับ
นีโอสุกี้นะครับก็จะมีค่อนข้างหลากหลายโดยเฉพาะตัวน้ำจิ้มซึ่งมีถึงเจ็ดแบบแล้วก็น้ำซุปเนี่ยมีถึงสามแบบตัวน้ำจิ้มได้แก่ตัวสูตรกวางตุ้งสูตรต้มยำสูตรชาบูสูตรไหหลำสูตรแต้จิ๋วนะครับแล้วก็สูตรไต้หวันแล้วก็ซีอิ๊วขาวสูตรพิเศษส่วนตัวน้ำซุปเนี่ยก็จะมีซุปไก่ซุปต้มยำซุปชาบูซึ่งคอนเซปต์เราเนี่ยคือสุกี้นานาชาติอร่อยถูกใจกับน้ำจิ้มหลากหลายซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยเราบริการฟรีทุกตัวครับสำหรับ Neo Suki เนี่ยจริงๆแบรนด์เราเนี่ยก็เปิดมาได้นานพอสมควรคือประมาณสิบกว่าปีมาแล้วแต่ว่าเราเพิ่งจะมาขยายและสร้างตลาดจริงๆเนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยของเรามีทั้งหมด สิบสอง สาขานะครับทั้งในไทยและต่างประเทศล่าสุดนะครับก็จะเปิดตัวที่ศรีนครินทร์นะครับซึ่งจะเปิดปลายเดือนหน้า จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เรานะครับ คือเราจะคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพพิเศษให้ลูกค้านะครับ อาทิเช่นเมนู signature ซึ่งเรานำของสดเนี่ยมาตีรวมกันโดยไม่ใส่แป้งเลยถือว่าเป็นเมนูพิเศษของเรานะครับ แล้วก็ product เราเนี่ยก็จะมีคัดสรรพิเศษคุณภาพจริงๆมาให้ลูกค้า อาทิเช่นหมูดำเนื้อโคขุนสำหรับชุดสุกี้นะครับเราก็จะมีหลากหลายชุด อาทิเช่นชุดไหหลำชุดแต้จิ๋วชุดต้มยำแต่ละชุดเนี่ยคือเราก็จะคงรสชาติความเป็นต้นตำรับเช่นชุดไหหลำอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีเชฟมาปรุงรสได้รสที่ถูกใจคือเราก็บอกว่าโอเคชุดเนี้ยคือชุดไหหลำเราต้องการชุดแบบนี้สำหรับโปรโมชั่นนะครับช่วงสิงหาและกันยานะครับลูกค้าที่มาทานที่ร้านสามารถโชว์แอปจะเป็นส่วนลดห้าสิบบาทซึ่งเงื่อนไขส่วนลดนี่คือต้องทานอาหารขั้นต่ำสามร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
ร้านอาหาร Engrill Brazilian and Western Bistro ตกแต่งร้านด้วยสีสันฉูดฉาด อาหารแนะนำของทางร้านมี สอง ชนิดด้วยกันคือ à la carte และโทรัสโก ซึ่งเป็นจุดขายของทางร้าน และยังมีมาให้เลือกอีกกว่า ยี่สิบ เมนูด้วยกัน เครื่องดื่มที่แนะนำของทางร้านคือไคปิรันย่าซึ่งเป็นเครื่องดื่มสไตล์บราซิล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด สอง สอง แปด เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็นกริลบราซิเลียนบิสโตร คุณเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร ไปกินข้าวกับคนรู้ใจแต่ก็ไม่รู้ร้านไหนอร่อย ที่ไหนบรรยากาศเป็นใจไม่รู้ว่าย่านนี้มีอะไรดีมีอะไรเด็ด คำถามเหล่านี้จะหมดไปด้วยวงในแอปพลิเคชัน แอปหาร้านอาหารอันดับหนึ่งของไทย ที่รวบรวมข้อมูลจากผู้กินจริง ที่คุณเองก็สามารถร่วมแบ่งปันรีวิวดีๆนี้ได้ไม่จำกัด ดาวน์โหลดฟรี วงในแอปพลิเคชัน แล้วเราจะพาคุณไปหาร้านอร่อยๆกันได้ ทั้งทาง App Store และ Google Play Store นะจ๊ะ กิ้วกิ้ว